สวัสดีครับ ผมนาย Chetsada Khethoglang เลขที่สี่ ห้อง A ครับ วันนี้จะมาเออสอนโครงสร้างแบบ ทรี ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเอ่อทฤษฎีคือเกี่ยวกับของโครงสร้างแบบ ทรี นะครับ แบบ ทรี จะมีทั้งหมด สาม แบบก็คือมี Preorder In Order และก็ Push Order และผมจะมาสอนเอ่อในวันนี้ครับจะเป็นแบบ Preorder แบบ Preorder ขั้นตอนวิธีคือไงเอ่ออย่างแรกนะครับไอ้ตัวที่อยู่บนสุดก็คือตัวนี้ ตัวนี้ไม่เห็นอีก ตรงคำว่าโทนสีนี้ จะถูกเรียกว่า root node ตัวนี้ครับจะถูกเรียกว่า root node ต่อมาด้านต่อจาก root node ในพวกนี้พวกตัวนี้จะถูกเรียกว่า node ส่วนตัวสุดท้ายนี้พวกนี้จะถูกเรียกว่า leaf node พวกตัวนี้จะถูกเรียกว่า leaf node จะเป็นจะเป็นกรณีที่จะถูกเรียกว่า leaf node ก็เอาเมื่อไม่มีตัวเชื่อมต่อไปแล้ว หากมีตัวเชื่อมต่อไปก็จะมีแบบมีวิธีเรียกครั้งต่อไปอีก ส่วนส่วนต่อมาการเชื่อมเส้นแบบของ Preorder คือไง คือตามรูปนี้เลย เริ่มต้นที่ root node ก่อน root node จาก root node มา node แล้วก็วนไป ก็คืออย่างเรียงอันนี้คือมีโทนสี มาสีร้อน สีร้อนมาสีแดง สีแดงมาสีส้ม ส้มมาเหลือง จากนั้นเหลืองก็ไปต่อที่สีเย็นคือไปเชื่อมด้านบนสุดที่ไม่ใช่เอ่อเชื่อมด้านบนสุดของโหนด จากนั้นก็มาเชื่อมแบบเดิมก็คือจากสีเย็นมาเขียว เขียวมาฟ้า ฟ้าน้ำเงิน น้ำเงินไปสีกลาง สีกลางมาน้ำตาล น้ำตาลมาม่วง ม่วงมาดำ ตามเส้น ดำมาขาว จากนั้นก็ขาวไปที่ไปที่โซนโทนสีก็คือจุดสิ้นสุดนั่นเองครับ นี่คือเอ่อเส้นเชื่อมของ Preorder นะครับ ผมจะเอาข้อมูลมาสร้างให้เป็นโครงสร้างแบบ ทรี นะครับ ก็ไปดูเลยครับมาในเรื่องของการเขียนโค้ดนะครับเอ่อขั้นตอนแรกให้เราติดตั้ง install ตัว Big Tree ก่อน คือตัวนี้เราติดตั้งตัว Big Tree ก่อน ต่อมาให้ติดตั้งเอ่อ Big Tree Image จากนั้นให้กดรันทั้งสองตัวไปเป็นขั้นนั้นตัวแรกก่อนเอ่อ Big เอ่อ install Big Tree จากนั้นมา Big Tree Image ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวตัวสมมุตินะฮะก็จะมีประกาศตัวตัวแปรก็คือ before big T เอ่อ for big T ก็ประกาศตัวแปรตัวนี้คือตัวทดลองครับก็คืออย่างที่เห็นคือ A เชื่อม B A เชื่อม B แล้วก็ B B เชื่อม E ก็คือ B มาเชื่อมที่ E ต่อมาอันที่สองก็คือ A เชื่อม B A เชื่อม B เหมือนเดิม B เชื่อม F ก็มี A เชื่อม B B เชื่อม F ทำไม A เชื่อม C โอเค อันนี้จะเป็นคนละตัวละ ก็เป็นเอ่อเส้นใหม่มาเลยก็คือ A เชื่อมมา C จากนั้น C ก็เชื่อมกับ G ก็จะเป็นเส้น G เชื่อมเชื่อมที่ C ส่วนนี้ก็คือเอ่อตัว ประโจทย์นะก็คือ วิธีการ ไขเชื่อมก็จะมีตัวคำว่าคือฟันหนู หากฟันหนูตัวนี้คือฟันหนู หากฟันหนูเชื่อมแบบนี้จะเป็นหนึ่งแถว เช่นโทนสี สีร้อนแดงก็จะเป็นโทนสี สีร้อนแดงก็คือเป็นจุดจบก็คือแตะตรงฟันหนู จากนั้นก็ใส่ ลูกน้ำ ใส่ใหม่โทนสี สีร้อนส้มก็เป็นโทนสี สีร้อนส้ม ก็โทนสี สีร้อนแล้วสีร้อนแล้วก็เหลืองก็เป็นเชื่อมแบบนี้ จากนั้นสมมติว่าจบแล้วก็เชื่อมใหม่ก็คือใส่โทนสีเหมือนเดิม หัวเรื่องคือยังโทนสี แต่เปลี่ยนแถวที่สองเป็นสีเย็นปุ๊บมันจะเปลี่ยนเส้นมาเลย มันก็จะเพิ่มมาเลย สีจากออนแรกโทนสี สีร้อน อันนี้เปลี่ยนเป็นโทนสี สีเย็นเนี่ยเป็นเชื่อม เอ่อ เส้นเชื่อมใหม่แล้วจะเป็นเชื่อมแบบเดินเป็น pattern เป็น pattern เป็น pattern ไป เนี่ย เป็นตัวอย่าง ปึ๊บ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  นี่ มันอาจจะดูเยอะดูลายตา ไอ้ห้าลองสังเกตดีคือการเขียนมันดูเป็น pattern มันจะมีความเป็น pattern ของมันอยู่ อย่างสุดท้ายโทนสี สีกลาง สีขาว เนี่ยมันจะเป็น pattern เป็น pattern เป็น pattern ไปเรื่อย ต่อไปจะเป็นเอ่อการหาเกี่ยวกับ Preorder ครับ การหาของ Preorder ขั้นตอนแรกคือประกาศตัวแปรในส่วนของคำประกาศตัวแปร จากนั้นใส่ เป็นของแบบตัวแปรก็คือเลือกเป็นแบบ Preorder Preorder จากนั้นก็ใส่แต่ Preorder แล้วก็ใส่รายละเอียดตามนี้ อันนี้คือตัวห้าตัวค่าที่หาคือแดงกับขาว แต่ว่าอันนี้จะเป็นกรณีที่ เอ่อหาทั้ง Preorder in order และ put order แต่อันนี้กรณีที่ผมทำอันเดียวก็คือแต่มันต้องใส่เอาไว้ก็มีใส่ตามนี้ก็คือ พอเราปริ้นมาปั๊บ เราอย่าลืมใส่ print Preorder ก็จะได้มามาในขนาดแบบนี้ มันอาจจะดูไม่ได้เรียงกัน แต่ว่ามันจะหาค่าของนี่คือการหาค่าของ Preorder ครับ เอ่อก็ การสอนจะค่อนข้างสั้น สั้นกระทัดรัดนิดนึงครับ โอ้ลืมลืมไปอีกอย่างหนึ่งเลย หากเราไม่รันทั้งสองตัวนี้ก่อน มันจะ ระเบิด เดี๋ยวทดลองให้ดู อันนี้ผมยังไม่ได้รัน เอ่อ อันนี้ผมยังไม่ได้รันตัวของ store big เอ่อ install big T กับ big T image นะ ถ้าผมยังไม่รันมันจะเป็นแบบนี้ อืมเน็ตช้านะ ปึ๊บ เห็นไหม มันจะรันไม่ได้ เราต้องเริ่มจากตัวนี้ก่อน มาค่อยค่อยมาตัวนี้ ให้มันขึ้นติ๊กถูกต้องนี้ทั้งสองตัว จากนั้นค่อยมา รันตัวตัวหลัก มันถึงจะ ทำงานได้ปกติ อ่า เห็นไหม มันก็จะรันได้ ต้องให้มันเป็นติ๊กถูกต้องนี้ก่อน เอาละก็ขอจบการสอนเกี่ยวกับ แบบโครงสร้างแบบ ทรี ในรูปแบบของ Preorder เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมในคลิปสั้นๆนี้ครับ